อย่างเรื่องนี้ค่ะอยากรู้หลายๆคนอยากรู้ว่าตัวนักแสดงเนี้ยทำไมถึงต้องเป็นแบบคู่ทั้งสามคู่นี้
ใช่ อ๋อ ก็อย่างที่ทุกคนทราบครับ ก็คือซีรีส์เรื่องนี้เนาะ จริงๆเราทำเป็นนิยายมาก่อน แต่หมายว่านิยายเนี่ยก็เขียนมาเพื่อสองคนนี้ ก็ผมก็เป็นคนคิดพล็อตเอง แล้วก็ให้นักเขียนเขียนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พอพัฒนาบทมาเนี่ย ก็พอมาเป็นในรูปแบบซีรีส์ครับ เราก็ค่อนข้างที่จะปรับอะไรพอสมควร เพราะว่าเราก็ฟัง feedback จากคนอ่านนิยายด้วย แล้วก็เราก็มานั่งคิดวิเคราะห์ว่าเออถ้าเราทำเป็นซีรีส์เนี่ยเราแต่งเติมอะไรได้บ้าง ปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้าง แล้วเราก็ทำออกมาโดยที่เราก็มีการปรับเปลี่ยนเขาเรียกว่าไงครับบุคลิกตัวละครบางตัวเหมือนกัน ก็เลยได้ cast มาเป็นจิมมี่โอมกับผมต้องด้วย ก็ถือว่าเอ่อลงตัวครับ
กับอันอันนี้ก็คือเป็นเสริมใช่ไหมคะหมายถึงว่าตอนแรกเขียนมาแล้วแล้วก็มีเพิ่มเข้ามา
จริงๆจริงๆในในนิยายมี character เขาอยู่ครับ แต่ว่าพอไปเป็นบทซีรีส์เนี่ยพอเราได้คุยกับนักเขียนบทซีรีส์นะครับ แล้วเราก็เห็นถึงหลาย ๆ อย่าง คือจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวละครสองตัวนี้มีตัวละครบางตัวที่เรามีการปรับเปลี่ยนเหมือนกัน บางตัวก็เอ่ออาจจะไม่ได้มีที่มีในนิยายก็อาจจะไม่มีในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับ คือเราเราพยายามที่จะทำให้ซีรีส์ออกมาให้มันกลมกล่อมที่สุดนะครับ บางทีในนิยายเขียนมาแล้วเราก็มองว่าอันเนี้ยมันอาจจะต้องโดนปรับหรือว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับการทำซีรีส์แล้วก็เปลี่ยน อืม คือสุดท้ายแล้วเนี่ย ตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีโครงจากนิยายมา แต่ว่าในในในซีรีส์ก็เขาเรียกว่าคนที่อ่านนิยายมาก็คือยังสามารถสนุกกับซีรีส์ได้อยู่แน่นอนครับ แล้วก็คาดเดาอะไรไม่ได้
เรียกว่ากลมกล่อม
ใช่คิดส่วนตัวนะ คิดว่ากลมกล่อมกว่าในนิยายครับ อืม แต่ว่าก็แล้วแต่เพราะว่าจริง ๆ ถ้าเอาบทซีรีส์มาแค่อ่านเป็นนิยายก็อาจจะไม่สนุกอะไรเงี้ย ตอนนี้เราทำเป็นในรูปแบบที่เราต้องดูซีรีส์ใช่ไหมก็เลยคิดว่าบทอันเนี้ยคือเหมาะสมกับการทำซีรีส์ที่สุดแล้วครับ
เรื่องนี้จะเป็นในแนวไหนคะโรแมนติกดราม่าหรือว่าอะไร
โหผมว่าค่อนข้างเขาเรียกว่าไงครับ ค่อนข้างครบครบรสมาก แต่ว่าแน่นอนมันก็คงจะเป็นโรแมนติกดราม่าแล้วก็มีแอคชั่นมีอะไรผสมเยอะอยู่เหมือนกันครับผม
เรื่องสถานที่ดีกว่าข้ามฟ้ามันก็ต้องมีข้ามไปนอกประเทศบ้าง
ใช่ก็เป็นเอ่อทีมโลก็ทำการบ้านกันหนักมากครับ ก็ค่อนข้างที่จะคิดกันหลายส่วนครับ ก็ก็มีดูทางยุโรปไว้เหมือนกัน ว่าเราอาจจะจำเป็นจะต้องบินไปถ่ายทำที่นั่น เพื่อความแบบสมจริงด้วยความสวยงามด้วยอย่างเงี้ยครับ
เพราะวันก่อนนักแสดงบอกเตรียมพร้อมแล้วนะเก็บกระเป๋าแบบไปถ่ายซี
เห็นแล้วเห็นซีสัมภาษณ์แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่คุยกันมาโดยตลอดนะครับว่าเออเราเราควรจะ ไปถ่ายทำที่นั่นอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าไงครับทำการบ้านเพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่าการไปต่างประเทศมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายมันอาจจะไม่สะดวกเหมือนประเทศไทยเนาะก็แต่ว่าก็มีหลาย ๆ อย่างที่ ในในเรื่องเนี้ยในโลในประเทศไทยอาจจะหาไม่ได้ <laughs> เราเลยจำเป็นจะต้องบินไปถึงที่นั่นก็คือสมชื่อข้ามฟ้าไปถ่ายทำมากๆ
พร้อมเกือบร้อยแล้วกันครับเพราะว่ามีน้องคอนเสิร์ต คนใหญ่ตัวใหญ่อยู่ก่อนซีรีส์ครับ
แล้วพี่เตียคะพร้อมไหมคะ
ครับผมก็ เก้าสิบแปด แล้วกัน
เอออ๋อรอ
อีกสองเปอร์เซ็นต์อยู่ไหน
อีก สองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์อยู่ที่คอนเสิร์ต
สองเปอร์เซ็นต์ขึ้นคอนเสิร์ตหนูเหมือนกันครับผม <laughs> ไปนั่งดูคอนเสิร์ตหนูครับผม
สองคนค่ะ
ครับผม โอ้ก็จริง ๆ แล้วความพร้อมที่เราก็เตรียมกันมานานมากแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใกล้ที่จะเปิดกล้องเต็มทีแล้วด้วย จริงๆอ่ะคล้ายๆพี่ตีเลย มันจะเหลืออีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์หรอกที่เราไม่พร้อม แต่ว่ามันก็จะตาม
มันมันจะลดลงไหม
มันมันต้องเพิ่มขึ้น
อ๋อมันต้องเพิ่มขึ้น
มันต้องเพิ่มขึ้นหมายถึงความพร้อมเพิ่มขึ้นนะใช่
อ่าครับ
ก็พี่จิมมี่เลยนะครับผมก็ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบแปดเหมือนกันเหรอ
เพิ่มมาเท่าไหร่มาจุดหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่
เอาเป๊ะๆเลยเหรอ
เอาเอาเอาให้อยู่ระดับเดียวกันเลยครับ
โอเคโอเค
ก็ ก็อีก สองเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะ ค่อยๆเพิ่มมานะครับผมเพราะว่าเวิร์กช็อปเราก็ยังไม่เสร็จดีเลย
ใช่
แต่ว่าเราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับผมรู้สึกว่าเออมันก็ยังมีอะไรให้เราเรียนรู้ได้เพิ่มอีกเลยครับผมใช่
เรื่อยๆเนอะ
น้องก้องค่ะลูก
ครับผมก็ พร้อมครับแล้วก็จะแบบพยายามเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นครับเพราะว่าแบบก็เป็นเรื่อง ที่แบบมีความยากของค่ายก็เลยท้าทาย
เริ่มกดดันที่หลังจากความยักษ์
คำว่าความยัน ที่วันนี้
ครับก็สำหรับผมครับก็รู้สึกว่าก็มีความพร้อมแต่ว่าแบบ ก็จะพยายามให้ดีที่สุดแล้วก็ กดดันตัวเองครับเพราะว่าแบบเราก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่
อย่างที่บอกว่า plan เราก็อยากจะถ่ายเราเราก็อยาก on air ปีนี้แต่ว่า เออก็เอาตามความเป็นจริงดีกว่า เราก็เดี๋ยวเราเราจะจริงๆเรา plan ไว้ ปลายปีจริง ๆ แต่ว่าสมมติว่าถ้าถ่ายทำไปแล้วแล้วมันแบบ มันจำเป็นมันยากจริง ๆ ก็ก็คงจำเป็นจะต้องเป็นต้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับอืมเพราะว่า ผมก็คาดเดาไม่ได้เนาะว่าสุดท้ายแล้วพอไปถ่ายจริงๆเนี่ยวันหนึ่งมันจะเรา plan ไว้สมมติ สิบ ซีน สิบห้า ซีนมันอาจจะได้ไม่ถึง ก็ดูตามความเป็นจริงครับ ก็ไม่อยากจะเร่งแล้วให้งานมันออกมาไม่ดี เพราะว่าเราก็นักแสดงก็ทุ่มเทกันมาก เราก็ลงทุนมากๆแล้วก็อยากให้ออกมาแล้วมันมั่นใจที่สุดก่อนอย่างเงี้ยครับ